รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทยที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อยากให้ใช้ให้ถูก อยากให้ใช้ได้อย่างมีความสุขกับการที่จะสืบต่อความถูกต้องนะคะ แล้วก็ใช้กันในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ต้องยกให้ท่านนี้ค่ะ ท่านอาจารย์เปิ้ลนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ล่าสุดนี้มีความรู้สึกว่าการสืบต่อเรื่องของภาษาหรือว่าเรื่องราวจากอดีตต่างๆอะค่ะ ที่มันเป็นวัฒนธรรมประเพณี หรือแม้กระทั่งแบบสิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ มีความรู้สึกว่าพอเวลาผ่านไปอะเหมือนเกมที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆค่ะอาจารย์ที่เราแบบส่งต่อคำกันจากคำแรกจนถึงคำสุดท้าย
อืม
มันมีความเพี้ยนมันมีความมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วล่าสุดมีโอกาสได้คุยกับอ่าท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านเก่งเรื่องของการร้องรำทำเพลงเพลงเด็กใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าอย่างเพลงช้างที่เราร้องกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ร้องช้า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 งอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ความจริงว่าคุณหญิงชิ้นที่ท่านแต่งไว้
ค่ะ
ท่านแต่งช้างแค่สามเชือก แต่เราร้องเป็นโขง
<chuckles>
<laughs> ก็เลยแบบ
เออเวลาเราร้องนะ
อ้าวเหรอ แล้วเนื้อก็แบบมันมีการผิดเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบแล้วพอมีความรู้สึกว่าเรายังต้องร้องเพลงนี้ ถ้าเราไปร้องแบบถูกต้อง ซึ่งไม่เหมือนกับที่เขาส่งต่อส่งต่อมา เขาจะว่าเราร้องผิดหรือเปล่า หรือเราจะทำยังไงต่อไป
อืม
งงอยู่เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะแบบมุ่งมั่นนำของเดิมเอามาใช้ต่อ ก็จะขัดกับปัจจุบันที่สืบต่อมา ก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
เอ๊ะ เราจะยังไงดีอะไรเงี้ย แต่พอจะร้องแบบใหม่ก็รู้สึกว่า เอ้ย เราร้องไม่ถูกของเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ
อืม
แล้วเราจะยังไงดี ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าที่แบบ เออ แต่ถ้าตามสมัยนิยม ก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น พอยิ่งอาจารย์เปิ้ลมาบอกเรื่องราวนู้นนี้นั้นนู้นก็เลยรู้สึกว่า เออ <chuckles> มันก็เลยรู้สึกมันก็แบบต้องใช้ให้ถูกอะเนาะ
ค่ะ ใช้ให้ถูกกับบริบทที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันแหละ ของเดิมว่าไว้ยังไง
ค่ะ
มันไปเปลี่ยนไปยังไง แล้วก็ตามทัน ตามดูรู้เท่าทัน
ให้ได้รู้ อ่ะ แล้ววันนี้เราจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวดีกว่าเนาะ
โอ้ ได้เลยค่ะ
<chuckles> เราจะพูดถึงจังหวัดต่างๆของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ที่มีคำว่านครบุรีธานี หลายคนเคยสังเกตไหมว่าชื่อจังหวัดของประเทศไทยอะค่ะ
อืม ค่ะ
เยอะเลยนะที่มีคำว่านคร
มี
มีคำว่าบุรี
ค่ะ
แล้วก็มีคำว่าธานี แล้วก็มีกรุง
ใช่
อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยมีทั้งกรุงมีทั้งนคร อ่า เป็นเพราะว่าคำว่านครบุรีธานีแล้วก็กรุงอะค่ะ มันแปลว่าอะไรพี่นิตา
เมืองเปล่าคะ?
ใช่ มันแปลว่าเมือง ก็เลยมีคำเหล่านี้ปรากฏอยู่มันเป็น อ่า เขาเรียกว่าคำไวยพจน์อะค่ะ คำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้ก็เลยลองหยิบมาดูซิว่าทุกคนจะนึกออกไหมว่า เอ๊ะ ชื่อจังหวัดที่มีคำว่านคร อาจจะนครขึ้นต้น หรือว่าอยู่ข้างหลังท้ายคำอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้มี มีจังหวัดอะไรบ้าง ดีไหม เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันดูนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้สังเกตไปด้วยว่า อ๋อ คำในภาษาไทยของเราเนี่ย ที่เป็นชื่อจังหวัดเนี่ย ก็มีความหมายบ่งบอกถึงคำว่าเมือง ก็คือบ้านนั่นเองนะคะ
อืม
อ่ะ เราเริ่มที่นครก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะ มีจังหวัดอะไรบ้างคะ นคร
นครสวรรค์
เออ มีหลายนครมากนครสวรรค์
นครพนม
อ่า นครราชสีมาไหม
ค่ะ
นครปฐมเนาะ
อืม
เนาะ แล้วก็มีที่อยู่ข้างหลังก็อย่างเช่น สกลนครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ มีหน้ามีหลังค่ะ
ใช่ แต่เราลองไล่ไปดูเนาะ อย่างเช่นนครก็มีนครราชสีมานะคะ ซึ่งความหมายก็หมายถึงว่าเมืองแดนหลวง มีความหมายด้วยนะ
ค่ะ
ว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนั้นนะคะ หรืออย่างนครศรีธรรมราชเนี่ย ก็ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง
อืม
คำว่าศรีธรรมราชเนี่ยก็คือเมืองแรกเริ่มประดิษฐานพระพุทธศาสนาในประเทศไทย
อืม
เพราะว่าแรกเริ่มเลยถ้าไปอ่านประวัติพระพุทธศาสนาค่ะ เริ่มที่นครศรีธรรมราชนี่แหละ
ค่ะ
นะคะ อ่ะ อะไรอีก นครพนม นครพนมก็คือเมืองที่มีภูเขา
อืม
เพราะว่าติดกับฝั่งลาว
ค่ะ
ฝั่งโขงใช่ไหมคะ มองข้ามไปก็เป็นฝั่งลาวก็จะมีภูเขาเยอะ ก็เลยเรียกว่านครพนม คำว่าพนมแปลว่าภูเขานะคะ
อ้าว นึกถึงพนมมือ
ไม่ไม่ไม่ คำว่าพนมเนี่ย หมายถึงพนมมือมันคืออีกความหมายหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ต่อไปนครสวรรค์ สวรรค์แปลว่าเมืองฟ้าค่ะ ที่อยู่ของเทวดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยชื่อว่านครสวรรค์ที่อยู่ของเทวดาหรือว่าเมืองฟ้านั่นเอง
อืม ค่ะ
นครปฐมเนาะปฐมแปลว่าแบบแรกเริ่มนะคะ
อืม
ปฐมนครก็เลยเป็นที่มาของชื่อจังหวัดนครปฐม มาจากชื่อพระราชวังแต่ก่อนนะคะ ที่ชื่อว่าปฐมนครนะ
ค่ะ
ก็มีที่มาเนาะ
อืม
อย่างพระนครศรีอยุธยา ในจังหวัดนี้จังหวัดที่เราชอบไปทำบุญกันนะคะ
ค่ะ
ก็มีความหมายว่ามามาจากอโยธยาเนาะ ก็คือเมืองที่แบบรบแล้วไม่แพ้
อืม อ๋อค่ะ
เป็นอมตะมากนะคะ พระนครศรีอยุธยา แล้วก็นครนายกนะคะ ก็คือคำว่านายกเนี่ย เมืองนายกนะ นครนายกเนี่ย ก็มาจากการยกเว้นภาษีอากรในสมัยก่อน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปกครองนะคะ
อ๋อ ค่ะ
จากสมุหนายกอ่ะ
อือ ๆ
ก็เลยเป็นนครนายกนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครบ้านเรานี่แหละ ก็คือเมืองที่พระนครกว้างใหญ่ดุจดั่งเทพนครนะคะ
อืม
มีทั้งคำว่ากรุง
ค่ะ
มีทั้งคำว่านครเลย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็รู้กันดีว่าชื่อหรือว่านามของกรุงเทพมหานครนั้นยาวที่สุดเลย เราก็ท่องกันเป็นเพลงใช่ไหมคะ
จริง ค่ะ
รุ่นเราเนี่ยยังไงก็ต้องร้องได้เพลงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่นิตาเนาะ แต่ก็เรามักเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเนาะ ทำให้เด็กๆอย่างเราอะจำชื่อจังหวัดของเราได้อะ
จำได้
ทั้งๆที่มันยาวมากเนาะ
อือ ๆ ๆ
ก็ต้องขอบคุณเพลงนะคะ
จริงๆ คือให้ท่องเฉย ๆ นี่รู้สึกว่า เอ๊ะ มัน
อืม
เหมือนจะลืม ๆ พอร้องเป็นเพลงปุ๊บ โอ้โฮ มาจัดเต็มค่ะ
แล้วไม่ลืมด้วยนะ
ถูก
ยันแก่ <laughs> เด็กยันแก่นะ
<laughs>
ตอนนี้ก็ยังร้องได้แล้วก็ยังจำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอีกนะ สกลนครค่ะ ก็คือนครแห่งนครทั้งมวลเลย
ค่ะ
สกลเนี่ยแปลว่าโดยรวมครอบคลุมทั้งหมดนะคะ
อืม
หรืออาจจะเปรียบกับหนองน้ำใหญ่ก็ได้นะ เพราะว่าที่สกลนครเขามีหนองหานหลวงใช่ป่ะ
ค่ะ
เออ นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือสกลนครนะคะ ต่อไปอะไรอีก บุรีแม้บุรี มีอะไรบ้างบุรี
สุพรรณบุรี
อ่า มีเยอะสุพรรณ
ค่ะ
จันทบุรี เพชรบุรี ลพบุรี เยอะมากนะคะกาญจนบุรี
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มที่กาญจนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ทางฝั่งตะวันตกนะ เป็นเมืองหน้าด่านนะคะ
ค่ะ
ถ้าไปดูประวัติของเขาเนี่ย โอ้โห เขาก็มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมากๆเลยนะคะ อันนี้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ หรือว่าในโบราณเขาก็เรียกว่าเป็นการแปลว่าทองไง เป็นเมืองแห่งทองคำอ่ะ
ค่ะ
เออ อย่างที่เรารู้กันนะคะ หรือ หรือในอดีตเขาเรียกว่าเมืองคำ ก็คือมาจากทองคำนี่แหละ ก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
อืม ค่ะ
เพชรบุรีค่ะ หรือว่าเมืองเพชรเนาะ เราอาจจะตั้งชื่อตามแม่น้ำเพชรบุรี หรือว่าชื่อเดิม ชื่อเมืองเดิมของเพชรบุรีก็คือเมืองพิพลีนะคะ เป็นที่มาของชื่อเพชรบุรี ลพบุรีค่ะ
ค่ะ เมืองลิง
อ่าเป็นชื่อเมืองเก่าสมัยทวารวดีเนาะ ที่เรียกว่าละวะปุระหรือว่าละโวค่ะ แล้วก็แปลงมาจากวอเป็นพอก็เลยเป็นลพบุรีนะคะสุพรรณบุรีค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเมืองคำเหมือนกันนะ มาจากอู่ทอง
ค่ะ
สุพรรณภูมินะคะ ก็มาเป็นสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ
ราชบุรีค่ะราชะเนี่ยแปลว่าราชา
ใกล้
แปลว่ากษัตริย์เนาะก็เป็นเมืองของเจ้าหลวง
ๆค่ะ
เจ้าแผ่นดินนะคะเรียกว่าราชบุรี
อื ม
ชลบุรีค่ะ
ค่ะ
ก็คือเมืองน้ำ ชนแปลว่าน้ำเนาะ ก็คือเมืองในกลุ่มของเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกของเรานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
ปราจีนบุรี อันนี้ทางภาคตะวันออกเนาะ อยู่ทางทิศตะวันออกของสยาม หรือที่เราเรียกว่าทิศประจิมนั่นเองนะคะ ก็เลยเรียกว่าปราจีนบุรี หรือว่าเมืองตะวันออกนั่นเองนะคะ
อืม
สระบุรีค่ะ สระหรือสระแปลว่าแอ่งน้ำหรือว่าสายน้ำไงนะคะเราก็เลยเรียกจังหวัดเนี้ยว่าเมืองบึงหนองนะคะ
ค่ะ
ก็มีทั้งน้ำมีแอ่งน้ำอยู่เยอะก็เลยเรียกว่าสระบุรีนะคะ
อืม
สิงห์บุรีเนี่ยชื่อเดาได้เนาะ สิงห์บุรีก็คือเมืองของสิงห์
<chuckles> ค่ะ
ราชสีห์สิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ชื่อว่าสิงห์บุรี นนทบุรีค่ะ นนแปลว่าสนุกเพลิดเพลินยินดีรื่นเริงนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเมืองแบบเมืองดีอ่ะ เมืองที่มีแต่ความสนุกสนานรื่นเริง
ความหมายดี
ค่ะ
ค่ะ
อ่าใช่ถูกต้องค่ะ อะไรอีกบุรี บุรีคราวนี้บุรีอยู่ข้างหน้าบ้างเนาะ
ค่ะ
บุรีรัมย์
ค่ะ
บุรีรัมย์ก็เมืองดีเหมือนกันอะเพราะว่า
อืม
คำว่ารัมก็แปลมาจากรื่นรมหรือว่าน่ายินดีนะคะ
อืม
บุรีรัมย์
ค่ะ
อ่ะต่อไปเราไปธานีบ้าง ธานีก็แปลว่าเมืองเหมือนกันนะคะ เช่น สุราษฎร์ธานี เราบอกว่าสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองคนดีนะ
อืม
สุแปลว่าดีไง
ค่ะ
ราษฎร์ก็คือราษฎรเนาะ เป็น
อ๋อ
เมืองของราษฎรที่ดี
ค่ะ
เมืองคนดี อุดรธานี ก็คือเป็นเมืองที่อยู่ทางเหนือของสยามประเทศ
ค่ะ
เราเรามองถึงในอดีตนะคะ ที่มณฑลฝ่ายเหนือที่เรียกว่ามณฑลอุดร ก็เลย
อืม
ให้ชื่อว่าอุดรธานีค่ะ อุบลราชธานี
ค่ะ
อุบลแปลว่าอะไรอุบล
ดอกบัว
ใช่ เป็นเมืองปทุม
ค่ะ
มีมีดอกบัวเยอะนะคะ
อือฮึ
ปทุมธานีก็เหมือนกันนะ ปทุมก็แปลว่าบัวเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ บัวหลวงบัวก้าน ซึ่งมีเยอะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี อุทัยธานี
ค่ะ
อ่า อุทัยเนี่ยจะแปลงมาจากคำว่าอู่ไทย หรือว่าที่อยู่ของคนไทยนั่นเองนะคะ
อืม
ก็มาเป็นอุทัยธานี
ค่ะ
เรียบร้อยครบ นี่คือชื่อจังหวัดของเราค่ะ
อืม
ซึ่งมีคำว่านคร บุรี ธานีนะคะ ซึ่งแปลว่าเมืองเนาะ แล้วก็กรุงก็เหมือนกัน กรุงคือเมืองหลวงค่ะ อย่างกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งคำว่ากรุง แล้วก็มีมีทั้งคำว่านคร
อ๋อ
นะคะ
เป็นจังหวัดเดียวด้วย แต่ว่า
ใช่
ถ้าเป็นคำเรียก อย่างอยุธยาก็จะเรียกเป็นกรุงเก่าก็มี
อ่า ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นคำเรียกภาษาชาวบ้านเรียกกันนะคะ
อืม ค่ะ
เมืองเมืองสามหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ที่เชียงรายใช่ป่ะ
ค่ะ ก็ใช่ อย่างพระประแดงเขาเรียกนครเขื่อนขันธ์
อ่าใช่ อย่างนั้นแหละ มันก็จะมีชื่อที่แบบเป็นสมญานามของเมืองนั้นนะคะ
อืม
ก็เหมือนฝรั่งอ่ะ เราก็เรียกอังกฤษว่าเมืองผู้ดี
อา ก็จริง อาถูกๆ
เรียกฝรั่งเศสว่าเมืองน้ำหอม
ๆ อา เออ ใช่ ๆ ๆ
อืม อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนกัน
อือ ๆ
สมุทรปราการเราก็เรียกปากน้ำ
ถูก ๆ ๆ
ถูกป่ะอ่า
จริง ๆ
นะคะ
ก็จะมีหลากหลายคำเรียก โอ้ ภ ภาษาไทยนี่คือแบบมีเยอะมาก ๆ กับการที่เราสามารถนำมาใช้นะคะ
ใช่ค่ะ มีคำที่เป็นทางการ แล้วก็คำที่เราใช้เรียกติดปากทั่วๆไป เราก็จะเข้าใจกันอ่ะ
อืม
คนไทยจะเข้าใจเลยบอกอ้าวไปปากน้ำทุกคนรู้เลย
อือ ๆ ๆ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นมาอาจจะงงนะปากน้ำคืออะไรอ่ะเขาจะอาจจะแปลความไปปากน้ำทะเลหรือปากน้ำตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> จริง
ใช่ไหม
ค่ะ ใช่เลย นี่แหละก็ได้แบบทบทวน
เสน่ห์
ค่ะ
เสน่ห์ภาษาไทยของเรา เห็นไหมล่ะ
มาก ๆจริง
มันไม่ง่าย
จริง ๆ จริง ๆ แล้วกลายเป็นว่า มีคำหลากหลายไม่พอ แต่พวกเราเข้าใจกันด้วย อันเนี้ยแหละ <chuckles>
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนไทยไงคะ เราจะเข้าใจมันได้ดีเลยแหละ
ค่ะ ก็ต้องมาทบทวนกันนะคะ แล้วก็ได้รู้ถึงรากกับท่านอาจารย์เปิ้ลเป็นประจำทุกสัปดาห์ด้วยนะคะ
ใกล้จะเปิดเทอมเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ น้องๆคนไหนที่ยังตัดสินใจอยู่นะ มาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของอาจารย์เปิ้ลได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ เราไม่ต้องสนใจ ที แคส เลย น้องๆเดินเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาสมัครแล้วก็มาเลือกดูว่าอยากจะเรียนสาขาอะไรนะคะ ถ้าที่คณะของอาจารย์เปิ้ลก็คือคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ภาคมนุษยศาสตร์แล้วก็ภาคสังคมศาสตร์นะคะ ก็จะมีทางสายภาษาค่ะ อย่างภาษาไทย ภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็รับเพื่อนๆชาวต่างชาติเข้ามาเรียนด้วยนะ ถ้าเข้ามาเรียนเราก็จะมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ ทั้งชาวจีนแล้วก็ฝรั่งด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีทางด้านการออกแบบค่ะ ทางด้านศิลปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอล แล้วก็การออกแบบทัศนศิลป์ค่ะ ในเรื่องของสตรีทอาร์ตนะคะ ถ้าใครสนใจวาดวาดเขียนเขียน อยากเป็นนักศิลปะแล้วก็มาได้เลยค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีสาขาที่เกี่ยวกับรัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็นิติศาสตร์ด้วยนะคะ ส่วนอีกสองสาขากำลังจะเปิดในเร็ววันนี้ค่ะ ก็คือนาฏศิลป์และการแสดงแล้วก็การจัดการชุมชนนะคะ น้องๆคนไหนสนใจสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์อาจารย์เปิ้ลก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ หรือถ้าให้ง่ายกว่านั้นเลย ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็สามารถไปดูคณะแล้วก็สาขาวิชาอื่นๆได้ด้วยนะคะ หรือจะเข้ามาที่ Facebook ครูโซ่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ใน inbox ก็จะมีพี่ๆคอยตอบคำถามนะคะ ส่วนถ้าอยากเรียนภาษาไทยมาคุยกับอาจารย์เปิ้ลในเพจ สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้เลยนะคะ มีเวลาตอบให้กับน้องๆทุกคนตลอดเวลาเลยค่ะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสรินทร์ ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี